คุณหมอวรงค์ค่ะ
คุณหมอวรงค์เดชกิจวิกรมนะครับวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กเรื่อง
อืม
ปลุกประชาชนต้านฉีกรัฐธรรมนูญปราบโกงนะ บอกว่าเรามีช่องทางต่อสู้กับนักการเมืองโกงที่คิดจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตนเอง พี่น้องคงได้ทราบข่าวที่นักการเมืองทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลมีแนวคิดจะแก้รัฐธรรมนูญในหลายประเด็นโดยเฉพาะเรื่องจริยธรรมความซื่อสัตย์เพื่อให้พวกโกงสามารถดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีและถอดถอนพวกนี้ยากขึ้น เข้าใจดีว่าพี่น้องอึดอัดต่อสิ่งที่นักการเมืองพวกนี้คิดจะทำมันสะท้อนถึงนักการเมืองพวกนี้มีอำนาจก็สักแต่จะใช้อำนาจเพื่อประโยชน์ตนเองประชาชนไม่ได้อะไรมีแต่ประชาชนของนักการเมืองทั้งมีแต่ประโยชน์ของนักการเมืองทั้งนั้นโดยเฉพาะพวกโกงและประวัติไม่ดี คุณหมอบอกว่าผมได้รับคำถามจากพี่น้องจำนวนมากว่าประชาชนจะช่วยกันปกป้องรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้อย่างไรบ้าง ก็เลยไปเปิดรัฐธรรมนูญอ่านผ่านๆเจอมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ซึ่งบัญญัติว่า สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและสมาชิกวุฒิสภาย่อมเป็นผู้แทนปวงชนชาวไทยไม่อยู่ในความผูกมัดแห่งอานัตมอบหมายหรือความครอบงำใดๆและต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเพื่อประโยชน์ส่วนรวมของประเทศชาติและความผาสุกของประชาชนโดยรวมโดยปราศจากการขัดกันแห่งผลประโยชน์ ผมจึงอยากบอกพี่น้องทุกท่านที่อึดอัดกับพวกนักการเมืองนี้ พวกคิดจะแก้รัฐธรรมนูญเพื่อตนเองเรามีช่องทางในการต่อสู้แล้วครับเพราะสิ่งที่พวกนี้จะแก้ไม่ใช่เพื่อประโยชน์โดยรวมของชาติ ที่สำคัญคือประเด็นที่เขาแก้มีแต่ประโยชน์ของนักการเมืองทั้งสิ้น โดยเฉพาะคนที่จะเป็นนายกรวมถึงประโยชน์ของสสและสว เท่ากับว่าแก้นั้นเนี่ยเพื่อประโยชน์ของตนเองมีผลประโยชน์ทับซ้อน นี่คือช่องทางการต่อสู้เพื่อรักษารัฐธรรมนูญปราบโกงนะครับโดยการยกมาตราหนึ่งร้อยสิบสี่ของรัฐธรรมนูญมาเพื่อบอกว่ามีช่องทางที่จะสู้กับคนพวกนี้ที่จะแก้รัฐธรรมนูญนะครับ
ค่ะ